มากนะคะ งานเดียวกันค่ะดิฉันได้เจอกับดาราสาวหน้าใหม่
มาเลย
ใครอ่ะ
โอ้โหตะลึงเลยนะคะ คนคุ้นเคยของเรานั่นเองนะคะ คุณต้นหอมศกุนตลา
ค่ะ
หน้าใหม่จริง
อย่างที่บอกนะคะ ไปอัพหน้ามาเนี่ยเพิ่งได้เจอเขา
โอ้
อืม
เพราะอัพหน้ามาคราวนี้นะคือสวยปังมากจริงๆแล้วคืองานล้นมือ
อืม เจ๊ไปดูระยะใกล้เข้าที่เข้าทางอย่างหน้าเขา
สวยปังมากจริงๆคือตาเนี่ยมันฉายฉ่ำวาวเด็กลงจริง
สวยปังใช่ไหม เออ
ๆ เลยนะคะ
อ๋อ
อืม
คือต้นหอมบอกเลยนะคะ ว่าตอนนี้ชีวิตปังขึ้นแบบทันตาเห็นนะคะ ล่าสุดร้อนๆก็ฮอตมาก
ค่ะ
ถูกพูดถึงในโซเชียลนะคะ กับการที่ได้เจอหน้ากับอดีตคนรักเก่า
อ๋อ
ค่ะ
คุณแทค ภรัณยู
เขาไปออกรายการด้วยกัน
โอ้นะคะ คือไม่เจอกันมาประมาณ10 ปีอะเลิกกันไม่ค่อยดีด้วยนะคะ ย้ำว่าที่บอกว่าไม่ดีเนี่ยคือต้นหอมเขาบอกเองนะคะ ซึ่งคุณหอมก็เล่าให้ฟังนะคะ ว่าทั้งหมดทั้งมวลภาพที่เกิดขึ้นหน้าจอหมายถึงการได้เจอกันทั้งคู่เนี่ยค่ะ
ค่ะ
เกิดจากหมอดูคนเดียวคนเดิมเนี่ยทักนะคะว่าต้นหอมเธอต้องออกรายการกับเนี่ยคนนี้เท่านั้นกับ
ฮะ อ๋อ
อ้าว
แท็กเท่านั้นเธอถึงจะขายของได้
ค่ะ เออ
เอาอีกเหรอ
โอ้นะคะ ซึ่งทุนเดิมเนี่ยคุณต้นหอมเขาก็เชื่อหมดใจอยู่แล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็มีเรื่องเล่าอะนะ
ใช่ใช่ใช่
ที่หมอดูแบบทายถูกนู่นนั่นนี่ในที่เขาโพสต์เนี่ยค่ะพ่อแม่พูดไม่เคยเชื่อ หมอดูพูดคำเดียวทำตามหมดค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกไปมันก็ปังอย่างกับตาเห็นค่ะ นอกจากขายของปังสมใจแล้วนะคะ ครั้งนี้ถือเป็นการปลดล็อกความรู้สึกผิดในใจตลอด 10 ปีที่ผ่านมาของต้นหอมด้วย
ค่ะจ้ะ
ถึงกับน้ำตาซึมนะคะ หลังจากที่ขอโทษที่ฝ่ายชายด้วยค่ะ
อืม
อืม
เครียดค่ะ คือคนไม่เคยเจอกัน10 ปีอะหอมไม่ได้เลิกกันดีไงคะเราเลิกกันแบบว่า เหมือนใครเอาหมาพิทบู2ตัวอยู่ในถังอะแล้ว1 2 3เปิดมาแล้วเรากัดกันอะ มันไม่ดีเลย บนเวทีคือการเจอกันครั้งแรกจริงหอมนั่งแล้วเขาเดินลงบันไดตอนเปิดตัวค่ะ จริง ๆ แล้วไอ้คำขอโทษหอมเตรียมไว้อยู่แล้ว แต่ว่า เรากะว่าพิธีกรจะถามเราก่อนให้เราพูดเราก็จะไม่ร้องหรอกพอถึงตาที่เราพูดอ่ะมันก็เลย นิดนึงแต่บอกตัวเองว่าอย่าร้องนะมันอายเขาแต่วันนี้หอมว่ามันก็สบายๆเหมือนปลดล็อกแล้วมันโล่งทุกอย่าง ไม่มีอะไรติดค้างใคร ไม่ต้องติดค้างกันเราเจอหน้าเราก็สามารถทักทายกันได้ดี แล้วก็วันนั้นก็คือภรรยาเขาก็มาด้วย เราก็รู้สึกว่ามันเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจของเราทั้ง3คนนะคะ
นะคะเคลียร์สิ่งที่ค้างคาใจหมดแล้วนะคะ
อืม ค่ะ เออนะ
อีกหนึ่งเรื่องนะคะที่คุณต้นหอมขอเคลียร์ชัดๆก็คือความสัมพันธ์กับเฮียป้องณวัฒน์ของเรา
ค่ะ อุ๊ยยังไงอ่ะ
ค่ะ
พิธีกรรายการเศรษฐีป้ายแดงไงหลังจากที่แซวกันลงรูปกันลงรูป
อย่าบอกนะว่า
เฮียใครอะ
เขาแซวกันค่ะคุณผู้ชมแซวกันไป
นี่ ค่ะ
อ๋
ผ่านมาแบบผ่านสื่อเนี่ยแหละค่ะ
อ
อ่า
จนหลายคนเชียร์บอกให้คบกันจริงๆเอารูปเก่ามาเปรียบเทียบไงอันนี้รูปสมัยเก่า
ได้ปะ คนนั้นก็โสดคนนี้ก็โสดเออ
นะคะกับรูปล่าสุดเหมือนเขาแซวกันบอกว่าเอ้ยสวยขึ้นแล้วจะจีบได้ไหมนะ
ค่ะ เออ
แล้วที่สำคัญพี่ป้องเนี่ยเอ่ยปากบอกด้วยนะคะ บอกว่าอายุ 40 ปีแล้วถ้าไม่คบใครเนี่ยมาคบกับเฮียดีกว่า
อ
ต้นหีอมจะว่ายังไงจะ say yes เลยไหมฟังเสียงหน่อยค่ะ
หอมว่ามีโอกาสค่ะเพราะว่า เวลาที่หอมเจอเขาแบบแววตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชอบมาคลิกไลค์ตลอดแหละรูปอ่ะ และไอ้ประโยคที่บอกว่าถ้า40เราไม่มีใครมาอยู่ด้วยกันไหมเนี่ยมันคือประโยคที่มาจากปากผู้ชายนะ หอมมีสิทธิ์คิดได้ใช่ไหมถ้าประโยคนี้หลุดจากปากเขาเช็คถามแล้วเขาก็บอกว่าไม่เอากันอยู่แล้วหมายว่าไม่เอาเป็นแฟนกันอยู่แล้ว แกงพูดหรือเปล่า
นะคะโสดสวยแบบคุณภาพจริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
เออ
คุณภาพแปลว่ามีแต่หนุ่มๆมาแบบว่าให้ความสนใจไงแต่ยังไม่ say yes กับใครแบบ
ค่ะมาจีบนั่นแหละ
เราไม่ได้เน้นเรื่องว่าปริมาณจะเข้ามาเท่าไหร่ไม่รู้แต่เอาคนคุณภาพก่อน
ว่า สวย
เออนะ
จริงนะคะแต่ตัวจริงสวยจริงพี่ออน
ช่วงนี้เขาเน้นหาเงินหรือเปล่า
คุณออนนี่ไปเจอมาบอกว่าโอ้โหปังมากหน้าฉ่ำวาว
ไม่ ดูผ่านดีก็คือแบบว่าซูมได้ไม่
ค่ะ
ใช
ขัดไม่เขินเลยคุณผู้ช่ม
นี่การันตีจากผู้สื่อข่าวของเราทุกคนนะบอกพี่
หน้านี่
ใช
ต้นหอมสวย่มาก
เป็นกระจกสวยมากหน้าเด็กขึ้นด้วย
สวยสวย โอ
ถือว่าประสบความสำเร็จนะคุณแจ็คเมื่อไหร่อะจองหมออะเมื่อไหร่จะไปอะ
้ ค่ะ ดิฉันน่ะจองหมอได้แต่หนึ่งคือเงินสองเวลา
อ่า อุ้ย
ต้องบอกว่าเงินน่ะมีไหม
แต่ตอนนี้ล่าสุดมีหมอคนหนึ่งว่าง
หมออะไรคะ
หมอป่า
ว้าว
ว้า เขาเน้นทุบศาลไม่ใช่เหรอ
ก็เนี่ยทุบทิ้งได้เหมือนกัน
ว้าย
ทุบที่ใจหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ยแม่สู้สิแม่สู้หน่อย
อะไรนะ
สู้หน่อยสิ
สู้หน่อย
ไม่เป็นไรคือตอนนี้แบบให้เพื่อนเยาะเย้ยได้
อุ้ยแซวเล่น
แต่ เลยตรุษจีนมา14 กุมภาฉันก็จะแบบ
นี่
นี
เดี๋ยวร่อดูเลยคนสวยคนนี้จะเป็นยังไง
เออ